ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนเย็นครับผม พาดูกล้วยนะครับ กำลังเป็นครับผม เป็น โอ้ย ตัวโน้นครับผม สูง ติดสายไฟเลยครับผม ต่อครับผม ไปกันต่อ เริ่มแก่แล้วครับ ชมบรรยากาศครับผม บรรยากาศตอนเย็นครับผม ดูกล้วยไปด้วยนะครับ หน้าบ้านครับผม คลิปนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เย็นวันนี้ครับผม